ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอขอบพระคุณกรุงเทพธุรกิจนะคะ ที่ให้เกียรติเชิญดิฉันมาพูดในวันนี้ค่ะ แล้วก็ Happy Birthday กรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะ 37 ปีนะคะ ก็ดิฉันแก่กว่า 1 ปีค่ะ ก็ นะคะ อันนี้ก็เป็น connection นิดหน่อยนะคะ จริงๆก็ อายุ 38 นะคะ ถ้าอยู่ในวงการอื่นๆ ที่เคยทำธุรกิจมา ก็จะไม่มีใครบอกว่าอายุน้อยนะคะ แต่พอมาเป็นการเมืองปุ๊บ ก็คือจะบอกว่าอายุน้อยไป แต่จริงๆ ดิฉันคิดว่า คนรุ่นใหม่นะคะ ไม่ต้องคนรุ่นใหม่ก็ได้ค่ะจริง ๆ คนที่อายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาทำงานในทุกๆตำแหน่งทุกๆวงการ คิดว่าก็จะได้มี energy มีไอเดียใหม่ ๆ เข้ามานะคะ พร้อมกับมีคนรุ่นก่อนที่จะสามารถ support เป็นที่ปรึกษาได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากให้ประเทศไทยค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ตอนนี้เราก็เห็นได้ชัดแล้วแหละว่าทุกวงการก็มีคนทุกอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ